สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถนิสสันเทียน่าคันสวยคันนี้ของผู้พันนะครับได้เอาเข้ามาทำการ ซ่อมแซมคอนโซลที่แตก ร้าวนะครับให้กลับมาดูสดใสสวยงามดังเดิมนะครับแล้วนี่คือคอนโซลที่ก่อนทำการซ่อมแซมนะครับเราจะรื้อเลาะ พื้นเก่าออกให้หมดนะครับแล้วก็ทำการ ซ่อมแซมส่วนที่แตกนะครับ ให้กลับมาดูเหมือนใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตรา ABS ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับหลังจากรื้อคอนโซลออกมาแล้วนะครับ เราจะทำการเลาะกาว นะฮะ ABS นี่ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ Airbag นะครับ ตาประทับนี่ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเมื่อซ่อมเสร็จแล้วเป็นเช่นไรนะครับสำหรับรถนิสสันเทียน่าคันสวยคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนิสสันเทียน่านิสสันแคมรี่นะครับโตโยต้าแคมรี่นิสสันเทียน่าอัลพาร์ดนะครับ อัลพาร์ดนะครับ เวลไฟนะครับที่มีคอนโซลที่แตกเหนียวนะครับก็สามารถ เข้ามา หรือซ่อมแซมก็ได้นะครับนี่นะครับหลังจากที่ทำการ ซ่อมแซมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูนะครับสวยงามเหมือน รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับนี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับสัญลักษณ์ตาแอร์แบ็กก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเพื่อนๆท่านไหนที่มีรถแล้ว มีรถ นิสสันนะครับเทียน่านะครับโตโยต้าแคมรี่นะครับโตโยต้าอัมพาดนะครับโตโยต้าเวลไฟนะครับที่มีคอนโซลที่แตกเหนียวร้าวนะครับก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา เรามี ช่างนะครับมีหัวหน้าช่างให้คำปรึกษานะครับเช่นหลังคาย้วยนะครับก็สามารถซ่อมแซมให้กลับมา ได้เหมือนเดิมนะครับถ้าหลังคาหลุดร่วงนะครับ ทุกอย่างก็เข้ามุมเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรที่หลุดร่วงเสียหายสำหรับการส่งมอบให้กับท่านลูกค้าเลยนะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับมีคลิปวิดีโอแล้วก็ มีเบอร์โทร ID Line นะครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube เพจถาวรออโต้ชอปแล้วก็ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับในช่อง TikTok นะครับฝากกด repost ให้กับร้านด้วยนะครับจะมีกำลังใจทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่ายังมีร้านที่สามารถซ่อม คอนโซลหรือซ่อมรถให้กับท่านลูกค้าได้นะครับ แล้วร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนก็ยังมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าเป็นฟิล์มวีการ์ด ฟิล์มสมาร์ทเทคนะครับ หน้าจอ Android มิชิก้านะครับ ทำเบรกทำคลัตช์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล้างแอร์ก็มี ไว้ รอต้อนรับกับท่านลูกค้านะครับ ก่อนจากกันนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งให้กับร้านถาวรออโต้ชอปฝากแชร์ต่อๆออกไป ให้เยอะๆนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ไทยครับ